เข้าฟ่างเอ้ย อย่าหาว่าพี่เข้าไปยุ่งเรื่องเธอเลยนะ แต่เธอหน้าตาก็ดี หน้าที่การงานก็ดี เป็นถึงเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน ถ้าพี่สมรจะหมายถึงนายหมูน่ะ จริงๆ หนูก็เลิกกับเขาไปแล้วนะคะ อ้าวเหรอ แล้วทำไมมันถึงยังอยู่ที่บ้านเธอล่ะ คือว่ามันด้านหน้านะสิคะ มันไม่ยอมไป ถ้าไปไล่มันมากๆ มันก็จะตบตีเอา โถเอ้ย เข้าฟ่าง เวรกรรมอะไรนี่ วันนี้มันอยู่บ้านงั้นเหรอ ก็ดีที่ไม่ได้ไปก่อเรื่อง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ หมู นี่แกทำอะไรน่ะ อย่าบอกนะ ว่าแกคิดจะหลอกลวงพวกเด็กสาวมัธยมอีกแล้ว โถ่เว้ยนางเข้าฟ่าง จะมายุ่งทำไมเนี่ย นี่มันก็เรื่องของข้า ฉันต้องยุ่งสิ เพราะว่าฉันทนกับความระยำของแกต่อไปไม่ไหวแล้ว นี่ไอ้หมู นอกจากแกจะหน้าด้านอยู่ที่นี่แล้ว แกยังทำร้ายฉันอีกเหรอ เออ ก็ใครใช้ให้แกปากดีล่ะ ฉันขอเถอะหมู ถึงฉันจะไม่ใช่ครู แต่ฉันก็ทำงานโรงเรียน เห็นแก่หน้าฉันบ้าง ที่สำคัญน่ะ มันบาปกรรมนะ ทำเป็นมาสอนข้าเหรอ ถ้ายังพูดมากอีก ก็จะโดนอีกฉาดนึง จะไปไหน ก็ไปเอากระเป๋าตังค์ในรถแกน่ะสิ ถ้าตามมาขวาง โดนดีแน่ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่คารมดี แล้วก็หน้าตาหล่อ ฉันถึงได้ติดบ่วงมัน แล้วก็ต้องมานั่งชดใช้กรรมแบบทุกวันนี้ นอกจากมันจะข้องแวะกับอบายมุขทุกอย่าง มันยังมีพฤติกรรมทำตัวเป็นเสือผู้หญิง ใช่แล้วค่ะ และกลุ่มเป้าหมายที่มันเล็งก็คือเด็กสาวมัธยมที่ไร้เดียงสาและอ่อนต่อโลก ก่อนหน้านี้มันจะคุยกับเหยื่อผ่านโซเชียล เด็กคนไหนที่หลงกลและเชื่อในตัวตนที่มันอุปโลกก็จะมีสภาพประมาณนี้
พี่หมู ทำไมล่ะคะ ไหนพี่บอกว่ารักหนู
ฮะ โง่เอง ง่ายเองนี่หว่า ถ้าพูดมากนะ ได้ดังว่อนเน็ตแน่ ไหนจะคลิป ไหนจะที่ตัวเอง ยอมไปกับมันเองด้วย เด็กสาวทุกคนล้วนแต่กลัว ไม่กล้าบอกพ่อแม่ หรือไปแจ้งความ ที่หนักที่สุดก็คงจะเป็น บางรายเป็นโรคซึมเศร้า และคิดสั้นไปเลยก็มี <laughs> แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเว้ย มันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรมาถึงเรา เด็กพวกนี้ก็โง่จริงๆ แค่บอกว่ารักนิดรักหน่อยก็หลงแล้ว อะไรกัน ในข่าวนี่มันเด็กโรงเรียนฉันนี่ ไม่ใช่สักหน่อย ไม่ใช่ว่าเด็กคนนี้เป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาเอง เป็นเพราะมัน ไอ้หมูแน่ๆ หลังจากที่เด็กคนนั้นได้จบชีวิตลง
พอกันที เมย์จะไม่อยู่ที่นี่แล้ว คุณไม่ใช่แม่ของเมย์ คุณเป็นแค่แม่เลี้ยง คุณไม่มีสิทธิ์ยกเมย์ให้ใครทั้งนั้น
ก็เอาสิ ถ้าแกจะแข็งข้อก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่ เพราะคอนโดนี้พ่อแกเขายกให้เป็นชื่อฉัน
ก็เชิญอยู่ไปเถอะค่ะ ก่อนคุณพ่อจะเสีย ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่ยกอะไรให้เมย์เลยสักหน่อย เมย์จะไปอยู่กับแฟนเมย์
เอ่อ น้องเพชร พี่รู้มาว่าน้องเป็นเพื่อนบ้านกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
พี่หมายถึงเมธาวีน่ะเหรอครับ
ใช่ เราต้องช่วยกันห้ามปรามเธอนะ ตอนนี้เธอกำลังอยู่ในอันตราย
เม เดี๋ยวก่อนเม นั่นเมจะไปไหน เมไปอยู่กับคนคนนั้นไม่ได้นะ
ใช่ พี่เคยเตือนน้องไปหนหนึ่งแล้วนี่ เชื่อพี่เถอะนะ เขาไม่ใช่คนดี
เม ฟังพี่เขาเถอะ เขาเคยเป็นอดีตภรรยา เขารู้นิสัยกันดี
ไอ้หมูน่ะ มันชอบล่อลวง เด็กวัยเดียวกับน้อง มีตั้งหลายคนที่ติดกับมัน แต่เขาไม่กล้าไปแจ้งความ
เลิกปั้นน้ำเป็นตัวกันได้แล้วค่ะ คนหนึ่งก็เป็นอดีตภรรยาที่เขาทิ้งแล้ว ส่วนอีกคนก็เป็นเพื่อนบ้านที่เคยเป็นคู่อริกัน
เม นี่เธอไม่เชื่อเราเหรอ
น้องจะผลักพี่ก็ได้ แต่อย่าปล่อยให้ความรักทำให้น้องตาบอด
พี่หมูเขามารับฉันแล้ว เลิกมายุ่งกับชีวิตฉันสักที พี่จะออกไปเที่ยวทุกวันแบบนี้ไม่ได้ พี่ก็รู้ว่าเมย์กำลังท้อง
นางเด็กนี่น่ารำคาญ ที่จริงฉันเบื่อแกตั้งนานละ แต่เห็นแก่ทรัพย์สมบัติของพ่อแก
แล้วที่พี่บอกว่าพี่รักหนูขาดหนูไม่ได้ยังไงล่ะ มันเป็นแค่คำพูดหวานๆที่พี่หลอกหนูเหรอ
เออ เพิ่งจะมาฉลาดเอาตอนนี้เหรอ
หยุดนะ หนูไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ถ้าพี่ก้าวออกไป หนูจะไปแจ้งความ หนูไม่อายใครอีกแล้ว
ไม่เอาน่าเด็กดี มา เดี๋ยวพี่พาไปที่สวยๆดีกว่า จะได้อารมณ์ดีขึ้น เด็กคนนี้เราเห็นเขานั่งซึมมานานแล้วนะ หรือว่าเขาจะ หนู หนูเป็นอะไรจ๊ะ เมื่อวันก่อนฉันเห็นหนูขึ้นไปยืนเหม่อๆบนดาดฟ้าโรงเรียนด้วย บอกฉันได้ไหม หนูรู้จักผู้ชายที่ชื่อหมู แล้วก็คบหากันด้วยใช่หรือเปล่า ถ้ามันเลวร้ายที่จะเล่า หนูแค่บอกฉันมาว่า ใช่หรือไม่ใช่ก็พอจ้ะ
ใช่ค่ะ
ไอ้นรกเอ้ย ฉันจะปกป้องหนูเอง หนูบอกตำรวจเถอะจ้ะ
พี่หมู ทำไมต้องขึ้นมาคุยถึงบนนี้ด้วยล่ะคะ มันลื่น แล้วมันก็สูงมากด้วย
พูดอะไรอย่างนั้น สวยจะตาย น้ำตกเนี้ย ใช้เวลาเกือบชั่วโมง กว่าจะขึ้นมาถึงบนนี้ได้ พอได้แล้ว ไอ้หมู ไอ้ชั่ว อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าแกคิดจะทำอะไรเขา ปล่อยเด็กนะ คงได้ยินสินะ เสียงแว่วแววไกลๆนั่น ตำรวจยังไงล่ะ นางเข้าฟ่าง นางงูพิษ
นี่แก ไม่จริงน่ะ เวรกรรมอะไรของฉันที่ต้องมาตั้งท้องกับคนอย่างแก
เม ไม่เป็นไรนะ
เพชรแย่แล้ว พี่สาวคนนั้น
ข้าไม่ยอมโดนจับหรอก ถ้าข้าต้องจบชีวิตตรงนี้ แกก็ต้องไปด้วย
เพชร น้ำมันเชี่ยวมาก แล้วแบบนี้พี่เขา
เม ตั้งสตินะเม แล้วเรื่องลูกในท้องของเม เพรสจะรับผิดชอบเอง
นี่เราตายแล้วสินะ แต่ว่าเราได้มาอยู่ในสถานที่สวยงามขนาดนี้ มะไม่จริงอ่ะฟอนต์แล้วที่ผ่านมา
ยาริส ฉันบอกแล้วไงว่าที่ผ่านมา ฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอทั้งนั้นล่ะ เธอเข้าใจไปเอง
แล้วที่เราอยู่ด้วยกันคืนนั้น
สำหรับผู้ชายน่ะ เรื่องนั้นกับเรื่องความรักมันคนละส่วนกัน
ฟอนต์แต่ว่าฉันรักคุณนะ ฉันจริงจังกับคุณน่ะ ฉันทำดีกับคุณทุกอย่าง ไม่เคยว่า ไม่เคยงอแง แล้วทำไม
เฮ้ย บายนะ ฉันคิดว่าเราก็แค่มาสนุกสนุกกัน ไม่ได้คิดว่าเธอจะคิดไปไกลขนาดนั้น
<laughs> ใครก็ได้ บอกฉันทีว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง บอลจุดจบของยาริสน้องสาวฉัน ฉันเชื่อว่านั่นไม่ใช่การฆ่าตัวตาย ฉันเข้าใจเธอ ยัว แต่ในที่เกิดเหตุนายฟอนต์นั่นก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะ ถ้าในแง่การกระทำใช่ แต่ฉันหมายถึงว่ามันไม่ใช่การฆ่าตัวตายธรรมดา มันมีเงื่อนงำ ไอ้หมอนั่นมันเป็นเสือผู้หญิง พอมันเบื่อใครมันก็สลัดทิ้ง มันได้วางแผนเอาไว้หมดแล้วว่าเรื่องต้องเป็นแบบนี้ ยัว ที่ฉันมาเป็นนักฆ่ากับเธอ ก็เพราะว่าฉันยอมทำทุกอย่างได้เพื่อเธอ ถึงแม้เธอจะเป็นทอมก็ตาม สักวันเธอคงเห็นความดีของฉัน
อุ๊ยตาย ดูสิจ๊ะสาวๆ วันนั่นใครเดินมา
อ๋อ ไอยัวกับไอบอลคู่จิ้นคู่ขวัญเรา
คู่เนี้ยเห็นไปทำงานพาร์ทไทม์ด้วยกันนี่นา เมื่อไหร่จะลงเอยกันสักที
เพื่อน ทางนี้จ้ะ ทางนี้
พวกแก๊งเพื่อนในมหาลัยก็วีดว้ายเหมือนเดิมสินะ เดี๋ยวนะยัว อย่าเพิ่งเข้าไป พวกนั้นไม่รู้ว่าเราทำงานอะไร มีงานเข้ามาใช่ไหม ใช่ ประมาณเย็นๆ ค่ำๆวันนี้ ที่โบสถ์แต่งงานน่ะ เอาล่ะ ยัว หนึ่ง สอง สาม มันเป็นเพราะแชทสุดท้ายที่ยาริสติดต่อกับไอ้หมอนั่นสินะยัว ใช่ บอล แชทนั้นมันเต็มไปด้วยคำพูดที่เศร้าแล้วก็เจ็บปวด ไอ้ฟอนสารเลวนั่นมันฆ่าน้องสาวฉันทางอ้อม มันเล่นกับความรู้สึกน้องสาวฉัน ในฐานะนักฆ่า ฉันได้เตรียมแผนการที่จะแก้แค้นเอาไว้แล้ว ได้เลยยัว เพื่อเธอจะให้ฉันรับบทเพชฌฆาตก็ย่อมได้
มาแล้วเหรอครับ เชิญเลยครับ คุณยัว
สวัสดีค่ะ คุณฟอนต์แหม รู้จักกันผ่านแอปหาคู่มาตั้งเกือบเดือน ได้มาเจอกันสักทีนะคะ
ผมสิครับที่ต้องดีใจเนี่ย ผมอยากเจอคุณมาตลอดเลยนะ โอ้โห คุณในเดรสสีม่วงสวยมากๆ
จริงเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ คุณฟอนต์ที่คุณชอบสีม่วง
ปกติผมไม่ค่อยสะดุดใครแบบนี้นะครับ แต่กับคุณเนี่ยเหมือนมีพลังบางอย่างดึงดูด
คงจะเป็นแรงกรรม
อะไรนะครับ
ฉันขี้เล่นแบบนี้ละค่ะ แรงแห่งรักสิคะ เย็นนี้ไปดินเนอร์กันนะ เจอแล้ว สูตร Grimace Shake น้ำปั่นมรณะ
ทำไมเราไม่ไปพวกร้านอาหาร หรือว่าภัตตาคารล่ะครับ แล้วนี่มันน้ำอะไรเนี่ย
คุณฟอนต์อย่ามองแปลกๆแบบนั้นสิคะ ฉันเสียน้ำใจหมด มันคือไวน์องุ่นชั้นดีเชียวนะ เอาเถอะค่ะ ดูจากสีหน้า คุณคงจะไม่ไว้ใจฉัน งั้นฉันขอตัวนะคะ
โธ่คุณยัว อย่างอนผมเลย ผมดื่มเดี๋ยวนี้ล่ะ เห็นไหมที่รัก ผมดื่มหมดแก้วแล้ว ค่ะคุณใส่อะไรลงไป
ฉันก็แค่ส่งคุณฟอนต์ไปอยู่กับน้องสาวฉัน ก็เท่านั้นค่ะ ยาริสเขารักคุณมากนะ
นี่แก แกหลอกฉัน แกเป็นพี่สาวของมัน
ใช่แล้วค่ะ อย่างน้อย ผู้ชายสารเลวแบบคุณก็ได้รู้ก่อนวาระสุดท้าย Grimace Shake ของฉัน อร่อยไหมคะ ขอบคุณนะบอลที่ support ช่วยเหลือฉัน ความดีความชอบของนายในครั้งนี้ทำให้ฉันอยากกลับใจเป็นผู้หญิงปกติซะแล้วสิ น่ายินดีจังที่เธอพูดแบบนี้ แพตตี้และสไปซ์นั้นเป็นคู่รักที่คบหาดูใจกันมาได้หลายปีแล้ว ตั้งแต่สมัยมัธยมต้นเลยก็ว่าได้
เห็นไหมแบม ทำยังไงกันนะ ฉันถึงจะไปแทนที่ตรงนั้นได้น่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกมิก ฉันไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้นานแน่ เพียงแต่นายน่ะ ต้องร่วมมือกับฉัน
ได้สิ ถ้ามันจะช่วยให้เราสมหวัง
ยายชะเอม ดูสิ นั่นไง พี่ตะวันน่ะ
ว้าว หล่อจริง อย่างที่เธอบอกเลย ไอริส
เฮ้ย เขามองฉัน พี่เขามองฉันต่างหากเล่ายายฟ้า
ตะวันน่ะ เป็นลูกชายผอ.สามสาว หารู้ไหมว่า เขาเป็นเพลย์บอยคนหนึ่งเลยทีเดียว
เอิมน้องไอริส น้องก็รู้นี่ว่าเพื่อนน้องอีกสองคน เขาก็ชอบพี่เหมือนกัน พี่ก็เลย
ไม่นะคะ พี่ตะวัน ถ้าพี่กำลังลังเล พี่บอกไอริสมาสิ ว่าพี่อยากให้ไอริสทำตัวยังไง
พวกเราก็อยู่ม หก กันแล้ว ไอริสต้องเข้าใจนะจ๊ะ ว่าพี่ต้องการแฟนที่ให้เรื่องพรรค์นั้นกับพี่ได้น่ะ
อย่าบอกนะคะ ว่ายายสองคนนั้นตกลงน่ะ
ก็ทำนองนั้นจ้ะ แต่เรื่องแบบนี้กับเรื่องความรักสำหรับผู้ชายน่ะ มันคนละส่วนกัน
ไม่นะคะ พี่ตะวัน แค่ยุ่งเกี่ยวกันเรื่องแบบนั้นก็ไม่ได้ค่ะ ไอริสนี่ไง ไอริสจะให้พี่เอง
แน่นอนค่ะ ว่าหลงกลไปแล้วหนึ่ง ด้วยความที่ไร้เดียงสาไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมผู้ชาย
น้องฟ้า น้องฟ้าต้องเข้าใจนะจ๊ะ พี่เป็นผู้ชาย พี่อึดอัด แล้วพี่ก็ทรมานถ้า
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ ฟ้าเข้าใจแล้ว ฟ้าจะให้เอง แต่พี่ตะวันห้ามไปยุ่งกับคนอื่นแล้วนะคะ
ทั้งสามคนน่ะ ชิงดีชิงเด่นกัน เพื่อที่จะขึ้นมาเป็นตัวจริง โดยที่ไม่รู้อะไรเลย
พี่ไม่ได้อยากจะไปยุ่งกับพวกสาว sideline หรอกจ้ะ แต่ว่าชะเอมไม่พร้อมนี่นา ส่วนสองคนนั้นเพื่อนชะเอมน่ะ พี่ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเขา
จะเชื่อยังไงไหวล่ะคะ พี่ตะวันไม่เคยเปิดตัวชะเอมในโลกโซเชียลเลย
โธ่คนดี พี่แค่อยากมั่นใจว่าชะเอมรักพี่จริงๆ ถ้ารักพี่ก็ให้พี่สิจ๊ะ แล้วพี่จะยอมทำทุกอย่างเลย
เดี๋ยวก่อนจ้ะสไปซ์รถที่มาส่งแบมเขายางแบน แบมอยากเข้าห้องน้ำมากเลย แถวนี้ไม่มีปั๊มด้วย ขอขึ้นไปเข้าห้องน้ำได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ ครับ ได้สิ
เรียบร้อย จากนั้นก็อัปโหลดลงโซเชียล โดยที่ตั้งค่าไม่ให้เฉพาะสไปซ์เห็น ทีเนี้ยจะโพสต์ว่าอะไรดีนะ มาห้องแฟน
อะไรกันเนี่ย ที่แบมเขาโพสต์นี่มัน ห้องน้ำในหอพักสไปชัดๆ
แพตตี้ มิกเองก็เห็นแล้วเหมือนกัน แฟนแพตตี้ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลย แพตตี้พูดอะไรบ้างสิ ถ้าไม่สบายใจไปเดินเล่นกับมิกก่อนไหม
ขอบคุณนะมิก ปกติไปไม่เคยพาผู้หญิงคนอื่นขึ้นไป แพตตี้ตัดสินใจแล้วว่าจะโทรไปถามเขาให้รู้เรื่องน่ะ
ไม่ดีมั้งแพตตี้ ผู้ชายเกลียดการถูกจับผิดที่สุดนะ ระหว่างเนี้ยใจเย็นๆก่อน ถ้ามีอะไรก็ปรึกษามิก
สไปซ์ไม่เป็นไรนะ พักเนี้ย แฟนนายดูตีตัวออกห่าง แล้วก็ไปสนิทกับมิกเขาเฉยเลยอ่ะ
สงสัยสองคนนั้นถึงไหนตอนไหนกันแล้วมั้ง เขาถึงได้สนิทกันแบบเนี้ย ทำใจเถอะนะแพตตี้
ใช่แล้วค่ะ สองคนเนี้ยร่วมมือกัน เพื่อที่จะทำให้คู่นี้เลิกกันให้ได้
สะสองขีด นี่เราท้องกับพี่ตะวัน พวกเราก็เพิ่งรู้นะคะ ว่าพี่ตะวันทำตัวเป็นพญาเทครัวน่ะ แต่เรื่องนั้นช่างก่อน
เรื่องใหญ่คือในเมื่อเราสามคนท้องขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วพี่จะว่ายังไง
พี่ตะวันพูดอะไรบ้างสิคะ
ฟังนะครับ ไปเอาออกซะ พี่เป็นลูกผอ.พี่จำเป็นต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
พี่ตะวัน
ที่ก่อนหน้านี้อ้อนวอนสารพัดทำไมตอนนี้พูดจาไม่รับผิดชอบแบบนี้คะ
โถเว้ย ก็พี่ยังไม่พร้อม พี่ก็เลยพูดตรงๆ อีกอย่างถ้าพ่อพี่รู้เข้า เขาจะผิดหวังขนาดไหน ผิดหวังมากสิ เจ้าตะวัน ผิดหวังมากด้วย ถ้าแกไม่รับผิดชอบลูกของตัวเอง ฉันขอโทษนะ ที่ฉันสั่งสอนมันได้ไม่ดี แล้วก็จำไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าผู้ชายที่ดีๆ เขาอดทนได้ไม่ใช่แบบมัน ถ้าไม่ยอมจะไปมีกับคนอื่น มันก็แค่ข้ออ้างของพวกผู้ชายที่ไม่ใช่สุภาพบุรุษ
ใช่ค่ะผอ.พี่ตะวันพูดกับพวกหนูแบบนี้
ไม่ต้องห่วง ยังไงมันก็ต้องรับผิดชอบพวกหนูทั้งสามคนนี่ล่ะ
แพตตี้อยู่นี่เอง กว่าจะได้เจอเธอแบบที่ไม่มีใครมาขัดขวาง มันยากจัง สไปซ์วันนี้นายไม่ได้อยู่กับแบม งั้นเหรอ แบมเคยไปที่หอพักนายสินะ แพตตี้เคยเห็นเขาโพสต์ลงโซเชียลน่ะ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง มิน่าแพตตี้ถึงได้ดูตึงๆกับไป ไปไม่เห็นโพสต์นั่น เขาน่าจะตั้งค่าเอาไว้ไม่ให้เห็น แล้ววันนั้นน่ะ รถที่บ้านเขายางแบน เขาแค่ขอเข้าห้องน้ำ แสดงว่าแพตตี้ถูกมิกเป่าหูแล้ว สองคนนั้นคงร่วมมือกัน ขอโทษนะ แพตตี้จะไม่หูเบาแบบนี้อีก ไปเข้าใจ ไปไม่เคยโกรธแพตตี้เลยนะ
เฮ้ย มิก เดือนหนึ่งก็แล้ว ดูเหมือนว่าที่ทำมาทั้งหมดจะพัง
ช่างมันเถอะ เขารักกันมากขนาดนี้ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ที่จริงเราก็มาสนิทกันโดยไม่รู้ตัวนะ ไม่สนใจมาคบกันหรอ
เอ๊ะ ก็ไม่เลวแฮะ
ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย